นิทานเรื่อง นกฮูกกับกระต่าย ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและหญ้าสีเขียว มีนกฮูกตัวหนึ่งชื่อว่าฮูก้า ซึ่งเป็นนกฮูกที่ฉลาดและมักจะนั่งเงียบๆบนต้นไม้สูง เพื่อคิดทบทวนทุกอย่าง และมีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อกระต่ายน้อยปุกปุย เป็นกระต่ายน้อยที่เต็มไปด้วยพลังและความกระตือรือร้น มันชอบวิ่งไปมาและไม่เคยหยุดอยู่กับที่ วันหนึ่ง กระต่ายน้อยวิ่งมาเจอฮูก้าบนต้นไม้ใหญ่ มันตะโกนขึ้นไปด้วยความตื่นเต้นว่า ฮูก้าฮูก้า ฉันวิ่งเร็วที่สุดในป่า ฉันสามารถวิ่งรอบๆป่าได้นานในเวลาไม่กี่นาที ฮูก้าหันมามองกระต่ายน้อย และพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบ กระต่ายน้อย ฉันรู้ว่าการวิ่งเร็วทำให้เธอรู้สึกสนุก แต่เธอเคยคิดไหมว่าบางครั้งการวิ่งเร็วอาจทำให้เราพลาดสิ่งที่สำคัญ กระต่ายน้อยฮูก้ามองหน้าและถามว่า พลาดอะไรล่ะ ฉันเห็นการวิ่งเร็วทำให้ฉันได้ไปถึงที่ต่างๆอย่างรวดเร็ว ฮูก้าหัวเราะเบาๆ ฮ่าฮ่าฮ่า บางครั้งการที่เราวิ่งเร็วอาจทำให้เราพลาดการมองเห็นสิ่งสวยงามรอบตัว หรือแม้แต่สิ่งที่อาจเป็นอันตรายได้ เช่น หิน หรือหลุมในป่า กระต่ายน้อยคิดอยู่สักพักก่อนจะตอบว่า แต่ถ้าฉันวิ่งไปช้าๆ ฉันจะทำได้ทันไหมล่ะ ฮูก้าพยักหน้า การที่ทำอะไรช้าๆ อาจทำให้เราไม่มีเวลาในการคิดและตัดสินใจได้ดีขึ้น ถ้าเธอเดินไปเรื่อยๆ สักพักก็อาจจะเห็นสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน กระต่ายน้อยยังคงสงสัย แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ควรหยุดวิ่ง และเมื่อไหร่ควรวิ่ง ฮูก้าตอบด้วยความใจเย็น เธอจะต้องสังเกตและรู้จักตัวเอง การวิ่งเร็วและการหยุดคิดเป็นสิ่งที่ควรทำให้สมดุล ถ้าเธอทำอย่างนั้น เธอจะได้ทั้งความเร็วและความรู้ในเวลาเดียวกัน กระต่ายน้อยคิดตามคำพูดของฮูก้า และตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำ มันเริ่มวิ่งไปในป่าอย่างช้าๆ และระมัดระวัง พอมันเห็นก้อนหินก้อนใหญ่วางขวางทาง มันก็หลีกเลี่ยงได้ทันเวลา มันยังได้เห็นดอกไม้สวยๆ ที่มันไม่เคยเห็นมาก่อน หลังจากนั้น กระต่ายน้อยกลับไปหาฮูก้า และบอกว่า วันนี้ฉันลองวิ่งช้าๆ และระวังสิ่งรอบตัว ปรากฏว่าฉันได้เห็นหลายสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ขอบคุณคำแนะนำของฮูก้าจริงๆนะ ฮูก้ายิ้มและพูดว่า ดีมาก ความเร็วไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญ ความสามารถในการสังเกตและการตัดสินใจอย่างมีสติ คือสิ่งที่จะช่วยให้เธอประสบความสำเร็จในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีความเร็วอาจเป็นสิ่งที่ดี แต่การหยุดคิดและสังเกตสิ่งรอบตัว จะช่วยให้เราปลอดภัย และไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิต